โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องเอราเอ็นจีสปินละหินละหินลาลาลานะครับผมมาอยู่ในหน้าเกมวัวลุยกันเลยเพื่อนๆ มาตามในช่วงเวลา bonus time ตามเคยนะ bonus time คือกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์เกมแจ้งเวลาเกมแตกนะเพื่อนๆใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยไม่รอช้าลุย มา bet 30 bet 50 bet 30อะไร ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับใครสนใจ จะดูเวลาเกมแตกดี ดูโน่นดูนี่ดูนั่นพูดคุยกับเพื่อนถามสุดหูเพื่อนๆ ปาบ 1,000 นะ อุ้ยโอ้ย สวย กระโดดเหรอ อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วอยู่ นั่นแน่ อุ้ย ปาบครับ <laughs> เลิกได้เปล่า จริงปะเนี่ย 5,000เฮ้ย เอาดีๆดิ เอาดีๆดู เอาดูมาดิเอ้ยอีกเปล่า เฮ้ย ประหลาด นี่หันประมาณ10 รอบแล้ว1 นาที2 <laughs> อุ้ย เอาดิ หู bet ร้อยทำไมดีจังอ่ะปกติ bet ร้อยเดี๋ยวนี้คือกักแล้วนะ แต่ bet ร้อยอันนี้คือดีมาก โอ้โห ตำลึงออก2 รอบแล้วนะอีก500ตำลึงกับกล่องนี้น่ากลัวมากถ้าออกเนี่ย มา bet 400มา ธนบัตรเท่าไรที่ทำให้ฉันได้บอยบินครับปอเช่แล้วฟินละฟินฟิน บิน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 สิไอสัตว์ <laughs> โอ้ย บัตรขี้มาละคือเลย <laughs> โอ้ย ตำลึง ตำลึง เธอทำให้ฉันตำลึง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  ไม่กดด้วยดูซิว่าได้เท่าไหร่อ่ะ มันได้เท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆโอ้โห 24,000 บาทไอ้สัตว์2 นาทีกูได้ 24,000 บาท โอ้ยไม่ดูตำลึง โอ้ย วันแห่งตำลึง โอ้ย โอ้โห 4,000 4,000เฮ้ย วันแห่งตำลึงของจริง อุ้ย แต่ไม่กระโดดเลยเหรอ ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่กระโดด โอ้ โหตำลึงช็อตนั้น แต่โดดแล้วนะเนี่ย โดดแล้วนะเนี่ยรู้สึกได้ อยากกระโดดสักครั้งก็หนีแล้ว กระโดดสักครั้งฉันก็หนีแล้วจ้า <laughs> พูดถึงว่าจะหนีกันกระโดดเลยเหรอเอานี้เลย อันนี้เลย อันนี้เลยวายมาเลย ประทัดแน่ๆกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไง นั่นนะประทัดคูณ10ละ12,000ไปเลย <laughs> 12,000ไปดิ12,000ไปดิ อะไรก็ได้แค่ขอให้คูณ10บาบอกเลย12,000 41,000โอ้ย ยังไงอะบินไหมอะบินไหมอะ โอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วจ้าแค่นี้ก็3,200แล้วจ้า โอ้โห วันนี้ต้องให้วัวว่ะ วันนี้ต้องให้วัวว่ะเพื่อนๆ มาเบ็ด500เจอกันที่เบ็ด500จ้า เท่าไหร่7,500ยังไงโดดไหมโดด เบ็ด500กระโดด ชี้เฉียงเฉียง อุ้ยวันนี้มาดีแบบจุกๆ เอาไหมอะ เอาไหมอะคูณ10ไหมอะคูณ10ไหมอะโอ้ย ถ้า2คูณ10นะมึงโอ้โหอันนี้ อย่านะ อย่านะอันตรายนะเมื่อกี้ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้มา ไม่ให้อีก เนี่ยมันมีแต่งแป่งแป่งไงไม่รู้ว่าเฮ้ย อันตรายนะ จริงปะเนี่ย ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย อ้าว เป็นไรอ่ะ เฮ้ย ตื่นเลย อุ้ย โอ้โห ไม่ได้เลย โอ้ย5,000จ้า โอ้ย5,000จ้า 12,000แล้วจ้า โอ้ย โอ้ยตำลึงวันนี้ มอบให้เป็นเดอะเบสตำลึงเลยเพื่อนๆ โอ้ย5,000จ้า 5,000จ้า โอ้ ว่าไงอะ โอ้โหส้มสวย2,200ส้มก็2,200อะเพื่อน มา500เท่าทุน โอ้โห2,000ไม่บินแล้วล่ะ โอ้โห เอาโดด เป็นไรอะ ป่วยเปล่า โอ้โห500ยังไงอะเข้าไหมอะเฮ้ยเข้าว่ะ <laughs> เฮ้ย ปกติมันเข้าออกไม่ เข้าเลยอะออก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 อย่างเดียว วันนี้คืออะไร ฮะ จริงปะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ อะไรวะ ทรงเริ่มไม่ดีแล้วเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห ทรงเริ่มแปลกๆแล้วเพื่อนๆ เข้า500 2ครั้งแต่จ่ายแค่นั้นนี่เริ่มแปลกแล้วเพื่อน มันควรจ่ายดีกว่านั้นเยอะเลยอะเอาไหมเข้าไหม เออ โคตรแบดเลยเข้าไปแล้วจ่ายแถวเดียวเนี่ยเพื่อน จ่ายประทัดคูณ10ก็ยังดีอะอันนี้คือไม่จ่ายเลยนะ จ่ายแค่แถวเดียว แต่ดีอะที่ไม่ใช่ประทัดแถวเดียวโอเคเลิก เลิก จบด้วยข้างนอกจบด้วยตำลึง 20,000จบเพื่อนๆทั้งหมด61,000เลิก <laughs> เลิกเป็นอันเลิกเพื่อนๆถึงว่าวันนี้ตำลึงมาได้โหดมากสำหรับวันนี้แตงกวาละคนนี้เอ้ยสวัสดีครับโคตรโหดเลยวันนี้ต่อ <laughs> หลอกว่าไม่ต่อแต่จริงๆก็คือ ต่อ อย่างไงอย่างไงเบ็ดพันไปแล้วเข้าฟรีเหอะเข้าฟรีไอ้สัสเข้าฟรีเบ็ดพัน เทคนิคหลอกว่าเลิกเทคนิคหลอกว่าเลิกเหรอหลอกว่าเลิกเหรอยังไงอะ เข้าฟรีเบ็ดพันว่าไงอะหลอกว่าเลิกอะ <laughs> สูตรหลอกว่าโอ้ยขอคูณ10ประทัดไม่โกรธแต่ว่าขอคูณ10เพื่อนแม่งเหมือนมันจะไม่จ่ายเลยวะมันมาหลายๆรอบอย่างเงี้ย อีกแล้วได้อันเดียวได้แถวเดียวได้กูว่าแล้วไง <laughs> หลอกว่าเลิกกูจะไม่เล่นสูตรนี้อีกแล้ว เฮียไม่ได้เลยโอเคอันนี้เลิกจริงแล้วเพื่อนๆพอ หลอกว่าเลิกก็ต้องเลิกจริงดูมันจ่ายดิ ไม่ได้เลยอ่ะมันกักทำไมโอ้โหถ้าคน ถ้าคูณ10ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเลย แสนได้อยู่ในมือแน่ แต่วันนี้ก็คืออ่ะมันจะไม่ได้อะเนาะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละวันนี้ใครตามอยากตาม Bonus Time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยเพื่อนๆตามมาได้ ส่วนใครที่ชอบคลิปแตงกวาก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ลงเกมไปดูทุกวันนะเพื่อนๆบันเทิงบันเทิงสำหรับวันนี้แตงกวาและคนนี้บ๊ายบายเด้อ
Я пришел дать эту песню.